สวัสดีจ้า วันนี้วันที่18นะคะ18นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ถ้าใครชอบก็เสี่ยงนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เลขวันนี้งามงาม เลขวันนี้งามงาม แต่ฝันได้เมื่อวานฝันเมื่อวานแต่ออกฮานอยไปแล้วเมื่อวานแต่มันจะมาออกลาวสตาร์ไหมวันนี้ ตัวนี้มันออกฮานอยไปเมื่อวานนี่ <coughs> ฝันเมื่อวานนี่เด้นี่พี่น้อง นะ เนี่ยตัวนี้คันเลขสีหามก็ซื้อตัวนี้ไปพี่น้องเด้อคันเลขสีหาม ถ้าเลขสีหามเผื่อตัวนี้ไว้เผื่อมันหาม ถ้าเลขสีหามเอาตัวนี้ไว้นะครับ เอาตัวนี้ไว้นะครับสักตัวหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีมีตังทุกคนนะคะ สวัสดี